ที่ผ่านมาเข้าสามตัวตรงนะครับสองสองหนึ่งนะครับ
มันก็จักแล้วหามันแม่น
มันก็เป๊ะโลดติพ่อ
คือเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดคือแม่นคักแม่นแน่แท้
เป๊ะโลดแล้วเนาะพ่อ
มันก็เข้ารถนั่นแหละเฮ็ดจั่งใดมันก็มาตัวนี้
ครับ
ตัวไหนพ่อ
แต่ก็
ตัวแปดนี่ละ
ครับ
ตัวแปดนี่เฮ็ดจังไดก็มาติ
แปดงวดนี่ มางวดนี่ก็ได้
โอ้อีพ่อว่าตัวแปดเฮ็ดจังไดก็มาแปดหยังติพ่อ
ครับ
ตัวแปดนั้นก็แปดเท่านี้แหละนี่
แปดตัวใดพ่อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่อง มลทกาญ พารวยมลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดกะเดินทางมาตามแนวทางพ่อโหนะคะงวดที่ผ่านมาได้ยินว่าเลขเพิ่นแตก3โตวเนาะค่ะ221 ตรงๆเลยนะคะเดี๋ยวแนวทางงวดวันที่1ธันวาคม 2567 ที่จะถึงนี้เนาะค่ะพ่อโหเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมน้ำกันนะคะ
อ๋อพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับมาเดียวครับว่า
คือได้ยินข่าวว่าสามโตวตรงๆเลยบ่พ่อ
มันสามตัวอยู่แกมันก็บ่ได้ซื้ออยู่มันก็สิมันเป็นน้ำข้นน้ำดวงดอก
สามตัวแตก
อืม
ดวงบ่ได้เลยบ่ได้ติพ่อ
สองสองหนึ่งตรงๆติจ้ะ
โอ้ยมันก็สองสองหนึ่งนั่นนะอันเลขสิบเลขหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสองสองนั่นแหละ
ค่ะ
เอาไปจังสั่นขันมันมาแบบเก่ามันก็เป็นแปดแปดห้านะบัดนี้
สวัสดีครับ
บัดนี้บัดนี้บัดนี้
สวัสดีคุณพ่อโหนะครับอ่ะคือว่ามาตามโค้งสุดท้ายกับคุณพ่อนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าสามตัวตรงนะครับสองสองหนึ่งนะครับ
สามตัวตรง สามตัวแตกปาดมาแม่นแท้
มันก็จักแล้วหามันแม่น
มันก็เป๊ะโลดติพ่อ
คือเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดคือแม่นคักแม่นแน่แท้เฮ็ดแบบคือเก่าได้อยู่บ่คะ <laughs> เอาแบบสามตัวแตกคือเก่าแล้วพ่อ
โยมันก็สิจักมันสิได้บ่ได้ทำ
ค่ะ
แต่มันหั้นก็เฮ็ดมาไปตามอันนี้มันเฮ็ดตามสูตรของมัน
มันมีสูตรอยู่แล้ว
อืม
บ่พอสูตรดั้งเดิมบ่ค่ะ
อืม
อืม
บัดนี้เลขวิ่งกับแปดกับหา
วิ่งแปดกับหาบ่พ่อ
เลขวิ่งแปดกับห้านะคะพอว่า
อันนี้ทั้งบนทั้งล่างได้เลยนะแม่นบ่พ่อ
ได้เลยได้เลย บนก็ได้ล่างก็ได้
ร่วมให้เลยบ่มีแยกเนาะพ่อ
อืม บ่มีแยก
ค่ะ
อืมแปดกับห้านะตัวจับคู่ก็คือแปดหนึ่ง
ค่ะ จับคู่แปดหนึ่งแปดสอง
แปดสอง แปดสามมันหลายคู่แน่แบบกับแปดห้าแปดเจ็ด
ค่ะ
แปดแปด
โอ้เขียนงามเถอะมลทกาญ
อ่าฮะอ๋อจบ
มีหกคู่เท่านี้
อืม
สามตัวเลยพ่อ
สามตัวก็แปดแปดห้า
โอ้
แปดแปดห้าปาด
หางเดียวตัวเดียวนี่บ่จ้า
ฮะ
ตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวนั่นละกลับกันข้ากันเอากลับกัน
ซับ ซับกันอยู่หันเตี้ย
แปดแปดห้าก็จะลืมเอาใส่โอ้มันมีแปดแปดแล้วมันได้กากกลุ่มไว้หมดสุดโตแล้วตัวนี้
เอ้ามันอยู่ในนี่แล้วอีพ่อ
มันอยู่
ก็
ว่า
ในนี้แล้วฮะ
ห้า แปดแปดมาเนี่ย
ห้าแปดแปด
จ้ากายเพิ่นนี่อยู่ในนี่ล่ะ
อืม
ให้เพิ่นกลับเอา
แปดแปดห้าแปดห้าแปดห้าแปดแปด
เอาโหลดหกกลับพี่
เออ
สามสามสามกับสามที่นั่ง
น้อง สามที่นั่งบ่
จ้าบ่ฮอดหกด
บ่ฮีอดหกเด้อบ่เปลืองเงินเด้อ
แคนเป็นแคนพ่อว่าขันมาตามสูตรเก่ามันก็เป๊ะแล้วแหล้วเนาะพ่อ
มันก็เข้ารถนั่นแหละ
เพราะว่าก็เฮ็ดออกมาตามสูตรติ
อ่าตามสูตรของมัน
แต่ว่ากันสูตรมันเดินดีมันเข้าดีมันก็สิต่อเนื่องไปเลยบ่พ่อ
มันก็ต่อมันต่อมานี่มันก็หลายงวดแล้ว แต่มันบ่ได้ของเจ้าของนั่น
ค่ะ อื
อืม
ม
พ่อบ่ได้ลงทุนติ
อืม
มันเลยบ่ได้เนาะจ้า
มันบ่ได้
คันเราบ่มักลงทุนเราก็อาจจะบ่ได้ เพราะว่าบางเทื่อก็บ่ได้ลงทุนเนาะพ่อเนาะ
อืมอัน
ฝาก FC ก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง ตัวใดพ่อ
ตัววงให้ก็คือ
วงวงตัวใดค่ะ
วงแปดหนึ่ง
วงแปดหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะพ่อ
แปดห้าแปดเจ็ด
แปดห้าแปดเจ็ด
เท่านั้นละ
มีแค่สามคู่นี่บ่ค่ะ
อืม
อ๋อจะเป็น
ตัวเด็ดๆของมันก็เลย
จะเป็นตัวเด็ดตัวเน้น
อืม
ให้เน้น
ตัวเด่น
ให้เน้นซุมนี้
ค่ะ ให้เด็ดให้เน้น
กันระหว่างเลขวิ่งตัวใดที่
มักแปด
มักแปดแม่นบ่ค่ะล่องหาไว้เนาะจ้า
อืม แปดล่องหา
กอดข้อกันมากเลยตอนนี้พ่อ
กอดข้อมันกอดข้อกันได้อะนะ
จ้า
เลขซุมนี้
ตามสูตรมันมัน
ขันมันบ่มาใส่แปดหามันก็ใส่แปดหนึ่งปั๊บเนาะที่มันเคยไป
อืม
ค่ะคันรุด
แปดห้าบ่มา
คันรุดออกจากคันมันหลีกแปดหามันก็จะมาแปดหนึ่งติจ้า
อืมแปดหนึ่งแปดเจ็ดเท่านั้น
อืม
โอ้สามหางนี่
อืม
สามหางนี่จะได้ก็มาตัวคันวางสั่น
ตัวพ่อเราวงกลม
ค่ะ
บ่แน่อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
แปดแปดห้าโอ้คืองวดสองสองหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ช่วงมามาคุณพ่อก็โชคดีมาหลายงวดเด้อครับเด้อตั้งแต่นั้นก็พอซีซีบ่ครับศูนย์ซีซีบ่
หือ ศูนย์สี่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 มันก็เข้าศูนย์ศูนย์มันก็เข้ามาเข้าสอง
ครับ
ค่ะ
หนึ่งอีก
อืมครับกลับมา
อื ม
แต่มันหัง
เข้าตรงๆสองสองหนึ่งล่าสุดเลย
อืม
ครับ
จักงวดติดก็ตอนนั้นเฮาบ่มานั่นตั้งหลายงวดเด้
มาบ่มา
พอบ่มาเลขเข้า
บ่มีโชคแล้วพ่อ
อืม
เสยเลยพี่น้องค่ะบ่แม่นสามสี่งวดเพิ่นบอกบ่ได้มาตอนนั้น เลขพ่อเข้าสองโตวบนล่างละ
อืม
มันบ่มาแล้วพ่อพ่อบ่อยู่บ้าน
ล่าสุดนี่
ผมมาเที่ยวมาเรื่อยอยู่
ล่าสุดนี่เข้าสามโตว
มันยามเวียกยามงานเนาะเกี่ยว
สอง สอง
อืม
ข้าวเกี่ยว
พ่อ
หนึ่ง
หญ้าก็เลยบ่พ้อกันเนาะจ้า
เฮ็ดจั่งใดมันก็มาตัวนี้
ครับ
ตัวใดพ่อ
แต่คุณ
ตัวแปดนี่ละ
ครับ
ตัวแปดนี่เฮ็ดจั่งใดก็มาติ
แปดงวดนี่ มางวดนี้ก็ได้
โอ้อีพ่อว่าตัวแปดเฮ็ดจั่งใดก็มา
ครับ
อืม
สิแปดหยังติพ่อ
แต่แปดนั้นก็แปดเท่านี้แหละนี่
แปดตัวใดพ่อ
แปดหนึ่งแปดสามแปดสองแปดสามแปดห้าแปดเจ็ดแปดแปดนี่ละ
ครับ
กระเป๋ากระเป๋าแปดแปดเลยเนี่ย
อืม
ถามมันมาคู่กัน
เออ
ถามมาเบิ่นจะมาแปดแปด
มาแปดแปดเบิ้ลแปดแปด
อืมครับ ปกติแนวทางของพ่อนี่ฟันบนอย่างเดียวเลยนะพ่อเนาะ
มันก็บนตัวมันเคยไปบน
ครับ
มันก็ไปอยู่ได้ล่ะศูนย์ศูนย์ก็ไปลางได้ล่ะ
อืม อ๋อครับ
ก็อันนั้นไว้
มันก็ลอยอยู่เนาะ
อ๋อ
เออ มันสิไปบักบักแบนมันก็บ่ได้
มันลอยลางตัวนี้
ครับ
ปกติบนเป็นบนเลยได้ของพ่อค่ะ
แสดงว่าให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างเหรอพ่อ
อืม กันไว้น้อยๆกันเล็กๆก็ได้
อ๋อครับ
เพราะว่ามัน
แล้วก็ฟันน่ะบนอย่างเดียวว่าแม่นเนาะพ่อเนาะมันลอยอยู่เนาะ
เพราะหยังลูกกลมๆมันไม่แน่นอนบ่พ่อ
โว้ยเขาก็เฮ็ดอยู่พุ่นเนาะก็เว้ากันอยู่พี่มันก็
ค่ะ
ค่ะ
จักมันสิได้ส่ำใดล่ะเว้ย
ครับ
แต่มันก็คันเว้าแล้วมันก็ต้องมาละ
หืม
ตัวนี้
เว้าแล้วมันต้องมา
ครับ โตนี่ต้องมาเลยแม่นบ่ครับ
มาแปดนี่เฮ็ดจั่งใดก็มา
แปดเฮ็ดจั่งใดก็มาติพ่อเฮ็ดจั่งใดก็บ่อยู่
อืม คันมันบ่ไปสาหามันก็ไปใส่หนึ่งโลด
ถ้าบ่แปดห้านี่
อืม
ก็ไปแปดหนึ่งเลย
อืม
จ้ะอืม
ก็ขอให้โชคดีคือจังงวดที่ผ่านมานะพ่อเนาะ
เออ
ขอให้แตกสามตัวเด้องวดที่ผ่านมาได้สามตัวตรงๆนะครับงวดที่คิดว่าตรงๆคือเก่าบ่พ่อ
อยู่ก็คิดว่ามันสิเข้าคือเก่ามันนั่นแหล้วคันมันสิเข้าตัวนี้
ครับ แสดงว่าก็เริ่มไหลยาวแล้วบ่พ่อ
มันอยากเข้าแล้วไหม
ครับ ปกติถ้าถามมันไหลยาวมันจะต่อติดตอนจักงวดพ่อ
ฮ้วยมันก็สองสามงวดสี่งวดห้างวดพู้นแหล้วมันจั่ง
โอ้สี่หางวดก็เคยมาแล้ว
อืม
ครับ
มันก็จั่งออกไปมันแต่มันหั้นพอน่ะมันบ่ได้เพราะว่ามันเป็นจั่งใดล่ะซื้อเลขอันนี้มันบ่มีดวงก็เลยบ่อยากซื้อ
ครับ แต่มันมีอยู่ในสูตรอยู่แต่ว่าพอคัดใจพอก็เลยบอกเอาคือจังสองสองหนึ่ง
เออ อืม อืม
แนวทางของอีปอดที่บุญธรรมเขียนแล้วแมันบ่จ้า
แม่นครับแม่น
อืม
เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งกันเนาะพ่อเนาะโตวนี้นะเนาะพ่อเนาะ
อืม เออ
เอาให้คุณพ่อเป็นคนถือนะครับ
เอา
เป็นเลขตัวเลขแนวทางของคุณพ่อโหนะครับรัฐบาลไทยนะครับ ในงวด
ตัวนี้ว่าจันโอ้ยแงกเบิ่งนำในเด้อพี่น้องไง
อ่ะ
อืม
เอ้า
นี่เนาะค่ะแนวทางพ่อโหนะคะ
ตัวเลขแนวทางถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับตัวเลขของ
อ่ะดูชัดๆ แล้วก็แคปหน้าจอนะคะ เป็นยังไงมลทกาญถึกใจบอสตัวเลข
งามคักค่ะงามคักให้มันมาน้ำกันเนาะ
อืม ให้โชคให้มัน
ขอให้แตกคุณคุณหัวหอหลาย
คุณพ่อโหเนาะค่ะสำหรับแนวทางว่าวันที่หนึ่งนะคะธันวาคม
ๆจ้า
2567 ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ